สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะ ใต้ร่มพระบารมีจักรีวงศ์วันนี้ยังคงนำเสนอจดหมายเหตุพระราชหัตถเลขาพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ให้คุณผู้ฟังได้รับฟังกันต่อนะคะ เมืองฉะเชิงเทราความต่อไปว่า วันที่ 22 ธันวาคม รัตนโกสินทร์ศก 127 พุทธศักราช 2451 วัดคงคา ล่องเรือมาแวะกินข้าวที่วัดคงคา เหนือหมู่บ้านบางปะกงมีคนมาคอยอยู่มากมีจระเข้ด้วยตัวหนึ่งย่อมและอ่อนเสียเต็มทีแล้ววัดนี้เป็นวัดเก่าโบสถ์เป็นเสาไม้หลังคาสองชั้นมีมุกทะลึ่งออกไปข้างหัวข้างท้ายทึบแนวเฉลียงมีเสาเฉลียงรายรอบบรรจบมุกทะลึ่งหัวท้ายเสานั้นตั้งบนพนักซึ่งก่อเป็นผนังแต่ครึ่งหนึ่งเหนือผนังตั้งฝากระดานภายในเขียนลายรูปภาพ ไม่เลวทีเดียวเหมือนที่เคยเลวแต่พระพุทธรูปในนั้นอยู่ข้างจะทำหยาบคายเป็นฝีมือเลวมาก บางปะกงเวลาบ่าย 3 โมงออกเรือจากวัดมาออกปากอ่าวบางปะกงแล่นมาในทะเลไม่สู้ห่างฝั่งนัก เรือกระบวนเขาเดินลึกกว่าเรือมกุฎราชกุมารเรือเสือและเรือตอร์ปิโดมาทอดรายอยู่ที่ปากอ่าวมกุฎราชกุมารสลุดเรือครุฑเรือกระบี่สองลำเป็นเรือสำหรับที่จะเดินในทะเลเช่นนี้จริงๆเดินเร็วดีเป็นอันมาก ตั้งแต่วัดคงคามาจนถึงพลับพลาที่ตรงที่ทำล็อกหย่อนชั่วโมงครึ่งอยู่2 นาที กรมหลวงดำรงคิดการเอะอะมากได้ให้ทำธงเหลืองแจกบรรดามอเตอร์ทุกลำเผื่อว่าถ้ามีเหตุขัดขวางในกลางทะเลยกธงเหลืองขึ้นให้เรือไปช่วยแต่ก็เป็นการเรียบร้อยดีไม่มีเหตุการณ์ถึงต้องยกธงเลย เพราะเหตุที่เรือมอเตอร์ทั้งปวงนั้นเรือไฟ ลาก ไม่ได้แล่นมาแต่สักลำเดียว คลองบางเฮีย มิสเตอร์วันดาไฮเดอร์ ออกมาคอยจึงได้ไปดูที่ทำล็อกการทำรากแล้วสำเร็จกำลังตั้งประตูเป็นประตูที่ใหญ่กว่าเพื่อนเพราะคลองบางเฮียนี้ใหญ่กว่าคลองอื่นๆน้ำก็ลึกมาก เวลาน้ำขึ้นลงถึง2 เมตรเศษที่ล็อกนี้เป็นทางระบายน้ำทางหนึ่งทางเรือเดินทางหนึ่งที่บางเฮียมีบ้านเรือนมากแต่จะอยู่ในล็อกมากถ้าล็อกมี ถ้าหากมีล็อกขึ้นเสียได้ที่เหนือล็อกซึ่งว่างอยู่เห็นจะมีการเพาะปลูกขึ้นได้อีกมากได้ลงเรือพายขึ้นไปเหนือน้ำจนหมดหมู่บ้านแล้วลงไปใต้น้ำดูภูมิที่พลับพลาที่นี่ทำใหญ่โตมากแต่ใช้ไม้เล็กๆทั้งนั้นกรมสุขาภิบาล หรือด้วยพระนรศาสตร์เป็นผู้คิดทำแต่ยุงอยู่ข้างจะร้ายกาจตั้งแต่มาไม่เคยมียุงเพิ่งมามีวันนี้ วันที่ 23 ธันวาคมรัตนโกสินทร์ศก 127 พุทธศักราช 2451 ปากอ่าว วันนี้ภาษาจีนใต้กงเรือเขากล่าวว่า ลมอยู่ข้างจะตึงที่แท้ไม่ใช่ลมไม่มี หรือลมพัดดังตึงตึงทั้งสองอย่างเป็นอย่างที่มีลมมากสังเกตกันว่าเรือกระบวนเช่นเรือมากออกไปอยู่ข้างจะมีทางที่จะเกิดอันตรายได้พ่อจึงได้ไปแต่เรือมอเตอร์สองลำเรือใครๆไม่ออกหมด ผู้ที่มีเรือเช่นกรมมรุพงษ์เจ้าศรีใสกรมอดิศรมาลงเรือครุฑทั้งนั้นออกไปเวลา5 โมงเช้า ถึงที่ปากอ่าวก็เห็นเรือพระองค์สายแล่นเข้ามาติดเสาเตรียมจะแล่นใบ นึกว่าจะกลับลำตามออกไปก็ไม่กลับเรือเราออกไปแต่สองลำเท่านั้นถูกคลื่นพอใช้ต้องปิดกระจกหน้าเพราะน้ำสาดเข้ามาเปียกเป็นฝ้าเหมือนฝนตกคลื่นตีข้างถูกหน้าบ้างถูกหัวบ้างแต่เรือแข็งจริงๆดูเหมือนยิ่งออกทะเลยิ่งแล่นเร็วขึ้นเพราะเรือรูปนี้สำหรับแล่นในทะเลสาบที่มีคลื่นลมชอบกันกับที่จะสู้คลื่นเช่นนี้แลดูเพลิดเพลินน่ารักเต็มที เรือเสือทะยานชนและตอร์ปิโดมารายแล่นแห่ไปในที่ลึกคราวนี้เกิดเหตุหลวงฤทธิ์ถนัดแต่เดินรถมอเตอร์คาร์เห็นหมามันนอนกลางถนนแล่นหลีกมันเสียก็ได้คราวนี้เห็นรั้วเข้าจะคิดหลีกเหมือนหมาหลีกมันก็ไม่พ้นเพราะมันปักเป็นแถวยาวเรือขวางคลื่นลูกใหญ่ตบเข้าน้ำขึ้นจนถึงกราบแต่ไม่น่ากลัวอันตรายอะไรเลยเพราะรูปร่างมันแข็งนักออกอยากจะหยุดจะหยุด โปรเตสว่าไปไม่ได้ติดรั้ว จักจะหักต้องอธิบายแก้ไขกันอยู่เป็นนานว่าเรือไฟเขาเดินก็ต้องผ่านรั้วเช่นนี้ทั้งนั้น ข้อที่กลัวจักหักนั้นเมื่อเวลาถึงรั้วให้หยุดจักเสียจึงเป็นอันสำเร็จผ่านรั้วได้สะดวกดีข้อที่หลวงฤทธิ์กลัวนั้น เมื่อวานนี้เรือไฟจักหักลำหนึ่งเพราะมาฟาดเอารั้วเข้าเช่นนี้น้ำที่กระเซ็นสาดเข้ามานั้นทำให้ไฟฟ้าเดินพร่าไปทั้งนั้นแต่ไม่มีเหตุขัดข้องอะไรแก่การเดินเครื่องเลย จีนไต้กงว่าถ้าไปอ่างหินเห็นจะถูกคลื่นมากกว่านี้จึงตกลงกันไปเมืองชน เมืองชลบุรี เมืองชนเมื่อไปถึงเข้าแล้วพบเรือชัยยาจอดอยู่ในที่นั้น แวะไปถามที่เรือชัยยาถึงเรื่องน้ำและขอยืมดิ่งเขาด้วยสมอสำหรับเรือก็มีมาแต่หลวงฤทธิ์ไม่เอามาเพราะมันถนัดแต่เดินดินในแม่น้ำเห็นไม่ต้องการสมอจึงต้องไปจอดอาศัยผูกอยู่ที่เรือเจ๊กเพราะอย่างน้ำที่นั้น3 ศอก เรือชัยยาลากเรือไกรสอนศรีไปแต่เช้าจึงจับเรือไกรสอนศรีส่งกรมหลวงดำรงเจ้าพระยายมราชขึ้นไปตรวจทางได้ความว่าที่เรือเมไปจอดอยู่2 ลำน้ำลึก4 ศอกเข้าไปได้จึงได้แล่นเข้าไปเทียบขึ้นที่เรือเม เรือเมเข้ามาจอดที่สะพานสันเจ้าอยู่ระหว่างสะพานหลวงเดิมและสะพานหน้าที่ว่าการยาวกว่าทุกสะพานแต่แคบเครื่องอ่านอะไรที่มีไปต้องขอแรงคนในเรือเมช่วยเชิญตามเสด็จเพราะมีมหาดเล็กไปแต่พระยาบุรุษกับพระนายเสมอใจเท่านั้น เจ้าพวกนั้นรื่นรมกันมากตามเสด็จสะพรั่งเดินกั้นร่มไปตามสะพานลมจัดรู้สึกจะเป็นโจรร่มเสียให้ได้เหมือนยังกับร่มมันจะพาตัวเราลงไปในเลน มีตำรวจภูธรนำคนหนึ่งด้วยเจ้านั้นก็เพิ่งมาอยู่ใหม่ถามอะไรไม่ได้เรื่องสักอย่างแต่ขยันดี ตลาดเมืองชนนี้ตั้งแต่ไฟไหม้แล้วไม่ได้เคยมาเห็นอีกเลยดูครึกครื้นแข็งแรงขึ้นที่ซึ่งเคยขายของสดเต็มถนนอยู่แต่ก่อนเดี๋ยวนี้เป็นร้านขายของต่างๆทั้งสองฟากแต่ของบางกอกทั้งนั้นที่เราซื้อไม่ได้สักสิ่งเดียว กรมมรุพงศ์ออกตัวขึ้นมาเองว่าที่จะออกเตรียมเพราะแต่ก่อนเคยขายของสดอยู่เกลี้ยงเกลานักเวลานี้ไม่มีใครอยู่ ชายกลางเข้าไปทำพลับพลาฉะเชิงเทราปลัดไปประจำที่อ่างหินเหลือแต่กรมการผู้น้อยเดินกว่าจะไปสุดตลาดข้างใต้ถึงที่ว่าการไกลพอใช้ร้อนเต็มที่ทั้งใส่เกือกแต่เป็นเกือกชูบางยังร้อนขึ้นมาจนตีนพอง มีร้านถ่ายรูปร้านหนึ่งช่างจีนอยู่ข้างจะมีกัลยาณมิตรได้เรียกให้ไปถ่ายรูปหมู่ที่ว่าการตั้งแต่โรงโทรเลขไปยังกำมะลอยอบแยบอยู่ทั้งนั้นแต่เขาอุตส่าห์ปุปะเยียวยาและรักษาสะอาดจริงๆการงานเป็นระเบียบเรียบร้อยดีจริงๆเรื่องกินเกือบจะเสียทีเพราะกรมมรุพงศ์ให้เมียไปเตรียมทำกับข้าวไว้ที่อ่างหินแต่เราไล่ไปเสียบางปลาสร้อย ถ้าไม่ได้เตรียมตัวไปแล้วเป็นหาอะไรไม่ได้เป็นอันขาดมีแต่ขนมขนมแล้วสารพัดจะมีฝอยทองเม็ดขนุนข้าวเหนียวห่อห่อเขาทำเป็นแท่งยาวๆดีมากเป็นของควรแก่กิจที่จะบริโภคแท้ไม่ใช่ของขายในตลาดและไม่ใช่สำหรับพระเป็นอันขาดในบางกอกหาไม่ได้อย่างนี้ ส่วนของคาวนั้นไม่ปรากฏว่ามีอะไรนอกจากที่จะเป็นหมี่ แต่เผอิญเมื่อคืนนี้หลับไปแล้วให้เกิดวิตกวิจารณ์ขึ้นมาว่าคืบก็ทะเลศอกก็ทะเลพลาดพลั้งเข้าจะอดกรมมรุพงษ์แจกของแจกต่างๆมีปิ่นโตอิต๊อดแจกสำหรับประจำเรือมอเตอร์ลำละใบเรือจะออกอีกด้วย จึงลุกขึ้นบัญชาการในดึกให้เจ้าถนอมทำกับข้าวบรรจุลงเรือลำละใบ ครั้นเวลาวันนี้ขึ้นไปรวมกินกันทั้งสองใบเลี้ยงพอกันหมดและอร่อยอิ่มหนำสำราญหลวงอำนาจจีนิกรตามไปหาที่ที่ว่าการเลยว่าให้เอาเรือฉลองมารับที่สะพานหน้าที่ว่าการ เพราะจะเดินอ้อมกลับไปลงสะพานเดิมไม่ไหว ทั้งไกลทั้งร้อน ที่หน้าที่ว่าการนี้เขาขุดร่องพูนถนนลงไปจนถึงชายเลนลึกจึงมีสะพานไม้ต่อไม่สู้ยาว ได้ลงเรือฉลอมสองลำด้วยกันแล่นใบกลับมาที่สะพานศาลเจ้าที่จริงสบายมาก ออกเสียดายว่ามาถึงที่เรือมอเตอร์เร็วไปเพราะลมกำลังดี ถ้าจะแล่นมาบางเฮียคงจะไม่ช้ากว่าเรือมอเตอร์กลับมาถึงเวลาบ่าย5 โมงเวลาเย็นลมอ่อนลงมากแต่ไม่เรียบทีเดียวเหมือนเมื่อวานนี้ระยะทางที่ไปวันนี้ขาไปตั้งแต่พลับพลาที่ตรงล็อกในบางเฮียจนถึงสะพานศาลเจ้า1 ชั่วโมงกับอีก42 นาทีขากลับชั่วโมงหนึ่งกับ36 นาทีอันเป็นเรือมอเตอร์นี้ได้ออกทะเลมีคลื่นสมความปรารถนาที่ต้องการแต่ถ้าหนักกว่านี้ไปเห็นจะเปียก วันที่ 24 ธันวาคมรัตนโกสินทร์ศก127 พุทธศักราช 2451 พระสมุทรเจดีย์ โปรแกรมวันนี้อยู่ข้างจะเลอะเทอะเปลี่ยนแปลงมากเดิมกำหนดอยู่ในราว4 โมงออกจากบางเฮียเข้ามาทำกับข้าวกินที่พระสมุทรเจดีย์เวลาบ่ายโมงหนึ่งตามเคยแล้วจะลงเรือไปเที่ยวคลองบางปรากฏเวลาบ่าย5 โมงจึงจะขึ้นมอเตอร์ ครั้นเวลาเช้าว่าลมจัดไปกว่าวานนี้ซึ่งที่จริงก็รู้แล้วว่าเรือกระบวนคงต้องออกเที่ยงและหวังอยู่ว่าเรือมอเตอร์คงจะมาได้ครั้งเมื่อจะออกต้องเที่ยงเหมือนเรือกระบวนก็ไม่มีประโยชน์อันใดที่จะรีบมา จะถึงปากน้ำก็บ่าย2 โมงเกินเวลากินข้าวจึงได้ทอดธุระเสียไม่รีบมา แต่เคราะห์ดีอย่างเมื่อวานนี้ได้หาปิ่นโตข้าวไว้เรือกระบวนออกย่ำเที่ยงครึ่ง ไม่มีเรือครัวเหลืออยู่แต่ได้กินข้าวในปิ่นโตที่เตรียมไว้บ่ายโมงหนึ่งตามเวลาที่เคย พระครูปาน เวลาเช้าที่ว่างอยู่นั้นพวกราษฎรพากันอยากจะเห็นจึงออกไปให้เห็นและแจกเสมาพระครูปานมาหาด้วย พระครูปานรูปนี้เป็นที่นิยมกันในทางวิปัสสนาและธุดงควัตรมีพระสงฆ์วัดต่างๆไปเดินธุดงค์ด้วย 200-300 แรกลงไปประชุมอยู่ที่วัดบางเฮียมีสัปปบุรุษที่ศรัทธาเลื่อมใสช่วยกันเลี้ยงกินน้ำจืดที่มีไว้เกือบจะหมด แล้วก็ออกเดินทางที่เดินนั้นลงไปบางปลาสร้อยแล้วจึงเวียนกลับขึ้นมาปราจีนนครนายกไปพระบาทแล้วเดินลงมาทางสระบุรีว่ามาตามทางรถไฟแต่ไม่ขึ้นรถไฟเว้นไว้แต่พระที่เมื่อยล้าเจ็บไข้ผ่านกรุงเทพมหานครกลับลงไปบางเฮียออกเดินอยู่ในแรมเดือนยี่กลับไปวัดอยู่ในเดือนห้าเดือนหกประพฤติเป็นอาจินวัดเช่นนี้มา40 ปีแล้ว คุณวิเศษที่คนเลื่อมใสคือให้ลงตะกรุด ได้ผูกมือรดน้ำมนต์ที่นิยมกันมากนั้นคือรูปเสือแกะด้วยเขี้ยวเสือเล็กบ้างใหญ่บ้างฝีมือหยาบหยาบข่าวที่ร่ำลือกันว่าเสือนั้นเวลาจะปลุกเสก ต้องใช้เนื้อหมูเสกเป่าไปอย่างไรเสือนั้นกระโดดลงไปในเนื้อหมูได้ ตัวพระครูเองเห็นจะได้ความลำบากเหน็ดเหนื่อยในการที่ใครๆกวนให้ลงโน่นลงนี่เขาว่าบางทีก็หนีไปอยู่ในป่าช้าที่พระบาทก็หนีขึ้นไปอยู่เสียบนเขาโพลังกาคนก็ยังตามขึ้นไปกวนไม่เป็นอันหลับอันนอนแต่บริวารเห็นจะได้ผลประโยชน์การที่ทำอะไรอะไรขายมีแกะรูปเสือเป็นต้นถ้าปกติราคาตัวละบาทเวลาแย่งชิงกันก็ขึ้นไปถึง3 บาทว่า6 บาทก็มีได้รูปเสือนั้นแล้วจึงไปให้พระครูปลุกเสกสังเกตดูอัจฉาสัยก็เป็นอย่างคนแก่ใจดีกิริยาเรียบร้อยอายุ70แล้วยังไม่แก่มากรูปร่างล่ำสันใหญ่โตเป็นคนพูดน้อยมีคนอื่นมาช่วยพูดได้ออกจากบางเฮียอีก5 มินิทจะบ่าย 2 โมงบ่าย 3 โมง3 ส่วนถึงสมุทรเจดีย์ข้าวก็กินมาแล้วจะไปเที่ยวข้างไหนเวลาก็ไม่พอจะขึ้น มอเตอร์แตรมก็กำลังแดดร้อนและนัดเขาไว้บ่าย 5 โมงจะรออยู่จนเรือกระบวนมาพร้อมก็คงไม่มีเร็วกว่าบ่าย 5 โมงเพราะเพิ่งมาผ่านกันที่ปากอ่าวจึงตกลงหยุดบอกเลิกทางบกเสียขึ้นมาโดยทางแม่น้ำคิดดูระยะตั้งแต่บางเฮียมาถึงปากน้ำกับปากน้ำขึ้นมาถึงหน้าวัดราชาธิวาสราวๆกันรวมเวลาทั้งสองส่วนเป็น3 ชั่วโมงกับ54 นาทีนับว่า4 ชั่วโมงแต่เรือที่กรอกไปพอทนได้4 ชั่วโมงเมื่อแล่นเร็วๆดังนี้ แต่ถ้าแล่นช้าๆเปลืองน้ำมันน้อยกว่านับว่าเป็นรู้กำลังเรือแน่นอนกันในครั้งนี้ ค่ะคุณผู้ฟังคะติดตามรับฟังใต้ร่มพระบารมีจักรีวงศ์ได้ในช่วงเวลา 9 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกา 30 นาทีโดยประมาณนะคะและย้อนหลังรับฟังได้ที่ www.amarinradio.com ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันรัติมาลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ